สวัสดีจ้าพ้อกับช่องแม่เขียวพาเลาะเนาะต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ เห็ดข้านเลียด เห็ดข้านเลียด
แล้วนี่ดอกนึงค่ะ
ไผ่
ข้างไหนตัวของ
ไผ่เออนั่นเห็นบ่ นี่ พ่อสองดอกเลยพี่น้อง
ทุกคนดอกหนึ่ง
ไผ่เลย
พูด
เห็นบ่ดอกขอยว่าตัว เออ
เอาชื่อมา
เฮ้ย
ยังว่านี่ล่ะว่าหั่น
เออเห็นบ่
ว่านี่ดอกหนึ่ง
ไผ่ ว้าย สามดอกเลย ก็ได้ดอกบานจะได้ดอกสามดอกตูมงามๆสวยสวยสวย ยางเร็วหลายังวะ มา
ดอกหนึ่ง
ยังอีก โอ้ยสามดอก
แม่ครับเออ
บ่เอาเลย เจ้าพ่อแม่เจ้าพ่อดอกใด
นี่พ่อดอกนี่โตมาเอาตัว
เออ
นี่ตัวมาเอาสองดอก
ว้ายงามคัก
ก็พ่อดอกนี่
ตายยวนเอ้ย หาเดี๋ยวหาอีก
พ่อดอกเดียว
แม่นบ่ อืม
ดอกนี่
สวยงาม สวยงามสวยงาม
แต่ว่ารอบรอบบ้านมาใหม่เด้อเขียว
บานเพอเบยคือเราเลย เพิ่งอีกแล้ว เพิ่ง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  สองดอกค่ะ พี่น้องเออเห็ดงามค่ะ สามดอกคนค่ะ กำลังงามงาม อุ้ยสี่ดอก โอ้โห งามแท้ ดีกัน ค่ะงามๆกันนะคะ สี่ดอกสวยๆเลย ได้ละอีกดอกหนึงค่ะนี่ อุ้ยงามพี่น้อง เห็ดงามมือนี่ นี่ สวยมาก สี่ดอกเรียงเลยย้อนเลยงามค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่เห็นบ่ จ้าเอ๊ะอันนี้ดอกงามค่ะค่ะ ดอกนี้บ่บ่ก้มซองมาหาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ก้มซองบ่เห็นค่ะ บ่ก้มซองบ่เห็นดีดอกงามค่ะ ต่อค่ะ พี่น้องเอ้ยเห็นบ่เห็นบ่เห็นกันบ่ค่ะ พุ่น สองดอกเลยพี่น้อง งามหนึ่งงามเก็บเห็ดมวน ยุงกะลาย นี่ก็ใครก็เจ้าเหยียบพี่น้องไปแหลกแสบเลย ก็ไข่ นี่ไง ยางขึ้นมานี่ไงตับ เนี่ยยางโอ้เนี่ย โอ้ยน่าจะเสียดายเนาะ เอาคือเก่า เก็บเรื่อยๆครับพี่น้อง มัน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  เฮ็ดเปิงตอง เต็มตาแล้วเด้อ เปิงตองอีกค่ะ ตั้งเรือเรืออยู่ ปุดปุด คนก็มีแต่กับพ่อคือเก่าค่ะ มันไผมันมันเป็นดอกนึงพี่น้อง ไปพายางไปเอา เนาะ กลุ่มซองไปซองมามันกับพ่อบ่ซองกับบ่พ่อคือว่าล่ะค่ะ มันเป็นเห็ดเผิงตองมันดำ สีคือตองเนาะ บ่นางกลุ่มกับบ่ เพิ่นว่ามันตาหมานเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งพุ่น มานี่เบิ่งเนี่ย พี่น้องเห็นดอกเห็ดบ่ ที่เนี่ย ในเงาไม้เงาอะไร ตาตาดีอีหลิ จ้า เห็ดก้อพี่น้องเห็ดก้อแดง อืม เห็ดก้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่เกียวว่าแม่เกียวพอเห็ด เหลืองงก น้ำกันค่ะ เหลืองงกเหลือง มันอี นั่น เห็นปลาหมุนดงมา ดอกที่สองของปลา ดอกโงก เนาะ ย่างเขียวกระด้ากวมเห็ดเผือกหางนกยูงค่ะ ใบไม้โปกยุงสิ เขียวกระด้าไม่เขียวกายอืมงามค่ะ สวยๆ เห็ดเผือกหางนกยูงพี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะ เดี๋ยวเห็นตาไกลๆ สวยๆเลย เผือกหางนกยูงเลยพี่น้องกระเก็บกระดาย่างกายค่ะ กำลังเป็นจูมงามๆเลย โอ้ยงามค่ะพี่น้อง สุดยอด สวยงามมาก ดอกหนึ่งพี่น้อง งามค่ะ เห็ดเผิงอันสายฝนค่ะ เออแมน เห็ดเผิ่งหางนกยูง งามค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาแต่ไกล อุ้ยหักซ้ำ กับว่าหักหลายค่ะงามค่ะ ได้สามดอกเลยด้วยค่ะจุ่มนี่ ไกลพี่น้องเลยพวกนี้ พวกนี้ ตั้งเธอเลยอยู่งามเลยงามเลยโอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้สี่ดอกอะเด้อ ไหนล่ะ งามค่ะโอ้โห สุดยอด ก็มองนี่หลายดอกแล้วค่ะสี่ดอก มันมัน ดอกหนึ่งมันจะเป็นเห็ดอหย่าง เห็ดเพิงตอง เนี่ยขา ขางาใบใหม่ เพิงตองงามๆเลยจ้า ลงเลยลงเลย ใช่ล่ะ โอ้พูด ดอกเล็กมาก กระจิ้วริ้ว พี่น้องเอ้ย กินในเมื่อแล้วว่าเห็ดเผือก เห็ดทานพี่น้อง เห็ดทานอะไรเห็ดทานเลือด เกิดดอกเดียวดอกงามครับ ไม่เคยเห็นว่ามันเป็นนูนๆเนาะก็เลยเอาไม้เคี่ยเบิ่งค่ะ เห็ดทานพี่น้องเอ้ยดอกงามค่ะตรงนี้ เห็ดทาน ขาเบิ่งขาอุ้ยสองหมดตัวนี่ เห็ดทานงามครับ สวยมาก จับ คอย
แกนดีเลย
คอยกระย่างไปแล้วคือกัน
นะ
คอยกระย่างกายไปแล้วคือกันเดี๋ยวมาก็เลยเห็นพอดี
แกนดี
เออยังแกนอยู่
มัน
ขาอยู่ใส่ มันอยู่หลุม สวยสวย